สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมพืชนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตมาตอบคำถาม เพื่อนๆท่านหนึ่งที่ถามกันเข้ามาซึ่ง มันน่าสนใจนะครับเขาถามมาว่า ขอวิธีคิดหน่อยหุ้นบางตัวเราไม่ได้เข้าต้นเทรน บางครั้ง มาเจอที่กลางเทรนพอเข้าไปแล้วนะครับหลังจากที่เข้าไปมันพักพักลงแบบแบบซิกแซกก็คือแบบหลุดหลุดแนวรับแล้วเราก็ขายก็คัดออกมาแต่พอขายคัดออกมาเรียบร้อยแล้วมันกลับดีดเด้งใส่หน้า เราจะมีวิธีในการบริหารจัดการตรงนี้ได้อย่างไรที่เราจะไม่ขายหมูนะครับอันดับแรกอันนี้ขอบอกว่าจริงๆนะครับคืออ่าอันดับแรกเราต้องดูก่อนต้นเทรนกลางเทรนปลายเทรนเนี่ยเราต้องดูให้เป็นก่อนและการที่เราจะดูเป็นนะครับอย่างที่หนึ่งคือเราต้องมีความรู้เรื่องคลื่นอีเลียด นะฮะต้องมีต้องมีเลยนะครับความรู้พื้นฐานเรื่องคลื่นอีเลียดแล้วเราจะสามารถอมองได้ว่านี่คือต้นเทรนกลางเทรนปลายเทรนเอาจริงไม่ต้องไปถึงคลื่นอีเลียดเลยก็ได้เอาแค่ Dow Theory นะครับทฤษฎีดาวเอาแบบง่ายๆเลยซึ่งผมสอนนะครับ ผมทิ้งลิงก์สอนไว้ที่ใต้คลิปนี้อ่าว่า วิธีในการดูยังไงผมมีประมาณเจ็ดคลิปซึ่งสอนกราฟเทคนิคอย่างง่ายนะครับหรือใครอยากจะเรียนอีเลียดก็สามารถเรียนได้นะครับในคอร์สวัดพลังหุ้นเป็นคอร์สออนไลน์เนื้อหายาวประมาณเก้าชั่วโมงมีทั้งเนื้อหา ทั้งตัวปรับพื้นฐานและก็ทั้งตัว case study และก็ทั้งสูตรในการหาคลื่น จะอยู่ในคอร์สนี้หมดเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท Money Hero นะครับ อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผมมายกตัวอย่างให้ฟังแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่น หุ้นบ้านปู เราเอาตัวอย่างที่มันผ่านไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างที่มันเนี่ยอยู่ในปัจจุบันทันด่วนแล้วกันนะครับ ดูตรงนี้นะครับสำหรับหุ้นบ้านปูเนี่ย ถ้าเกิดเราดูชุดคลื่นใหญ่เป็นนะครับเห็นตรงนี้เอาจริงๆดูดูด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับนะไม่ต้องไปส่องกล้องชุดเห็นไหม นะ มันมีอยู่แค่นี้นะฮะอันนี้คือชุดคลื่น ระยะกลางนะครับไม่ใช่ชุดคลื่นระยะใหญ่ชุดคลื่นระยะใหญ่ตอนนี้เป็นขาขึ้นนะครับทีนี้ในชุดคลื่นระยะกลางมันจะมีชุดคลื่นย่อยๆย่อยๆนะครับในชุดคลื่นย่อยเนี่ยมันก็จะ ตี อย่างนี้นะเดี๋ยวผมตีให้ดู เห็นไหม อ่านี่พวกนี้คือชุดคลื่นย่อย นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในชุดคลื่นระยะกลางอีกทีหนึ่งอ่ะ ทีนี้เราจะดูอย่างไรถูกต้องไหมครับไอชุดแรกเนี่ยไม่สนใจ เอาจริงนะครับชุดแรกไม่สนใจถ้าเกิดเราดูแนวโน้มเป็นนะ เราดูแนวโน้มว่าโอเค ขึ้นมานะครับ หุ้นเนี่ยขึ้นมาแล้วฟืบ แล้วมีการพักตัว อ่ะแล้วมีการพักตัวตรงจุดพักตัวเนี่ย ข้อสังเกตแรกเลยคือไอ้ไอ้พักตรงเนี้ยต้องไม่หลุดโลเดิม ไหมโลเดิมอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ใช่ไหมประมาณนี้นะครับโลใหม่อยู่ที่ห้าบาท คือจะพักตัวยังไงก็ได้ห้ามหลุดโลเดิมมันถึงจะนับได้แต่ถ้าเกิดมันมาอย่างเงี้ยฮะแล้วก็หลุดโลลงมา แล้วก็มีการเด้งขึ้นมาอีก อย่างเงี้ย มันจะไม่นับนะครับคืออันดับแรกคือห้ามหลุดโลเดิมทำยังไงก็ได้ ห้ามหลุดโลเดิม จะเท่ากันก็ได้ แต่เอาจริงๆยิ่งลึกยิ่งลงลึกโอกาสขึ้นไปสูงๆก็ยิ่งยาก เพราะฉะนั้นถ้าให้ดีก็ไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย ก็หารครึ่งเลยฮะ นะฮะ หารครึ่งที่ลงมามากๆเนี่ยไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอย่างนั้นแรงในการส่งมันขึ้นไปอ่ะมันจะยากนะครับแต่บ้านปูเนี่ยน่าจะพักลงมาประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก เจ็ดจุดเจ็ดห้า เนี่ยพักลงมาเหลือห้าเนี่ยนะครับมันจะประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ๊ะเราจะดูได้ยังไงว่ามันจะมีการกลับตัวใช่ไหมเราดูตั้งแต่คลื่นย่อยเลยนะครับ ดูชุดคลื่นย่อยเนี่ยว่ามันขึ้นแล้วก็พักโดยที่ไม่ต่ำกว่าโลเดิมจำคำพูดนี้ได้ไหม เมื่อกี้เราใช้กับคลื่นระยะกลางถูกไหมทีนี้เราเอามาใช้กับคลื่นย่อย ซึ่งมันจะหาจุดในการเข้าซื้อไงครับ เห็นไหม มันจะหาจุดในการเข้าซื้อพอหลังจากที่เราซื้อได้ผมขอซูมตรงนี้นะ หลังจากที่เราซื้อได้ ไม่ได้หมายความว่าตอนที่เราถืออยู่ณขณะที่เราถือเนี่ยมันจะไม่ขาดทุนเลย โอเคไหมมันอาจที่จะมีบางวันบางช่วงเวลาที่มันขาดทุนได้แต่ถ้ามันไม่หลุดแนวรับ ตรงนี้นะครับแนวรับเราก็จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ ถ้ามันไม่หลุดแนวรับยังไงเราก็ถือครับ นะตรงนี้คือจุดวัดใจของเราที่เราจะต้องทำการอดทนแล้วก็ถือเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆคำถาม ถ้าไม่ได้ต้นเทรนตอนนี้นะครับเนี่ย เนี่ยจริงๆจริงๆถือมาเนี่ยมันจะไม่ยังมันยังไม่มีจุดขาย และจุด stop loss นะครับจุด take profit ของเราเนี่ยมันก็ถูกยกขึ้นเรื่อยๆเห็นปะ เห็นปะ เนี่ยมันยังไม่มีจุดขายเลยคำถามคือในปัจจุบัน เนี่ยในปัจจุบันเนี่ย นะครับ สมมติว่าเราเข้าซื้อตรงนี้ที่มันไม่ใช่ต้นเทรน เป็นไปได้ไหม คำตอบคือดูตรงนี้นะครับ จุด stop loss ตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดสาม สิบจุดสามศูนย์ ราคาหุ้นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเราตั้งตรงนี้โอกาสในการขาดทุนของเราคือหนึ่งบาทสิบตังค์หรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ หรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเรายอมรับได้กับเงื่อนไขตรงนี้นะก็คือเราซื้อตรงนี้เลย สิบเอ็ดบาทหรือไม่ก็สิบกว่าๆ สิบจุดแปด อะไรเงี้ยและเราก็ตั้ง stop loss ที่ สิบจุดสาม ในทางตรงกันข้ามโอกาสกำไรนะครับเราก็ต้องขึ้นมาดูครับ นี่เห็นไหมโอกาสที่เขาจะไปสิบสองบาท นะครับสิบสองบาทสี่ สิบสามบาทเจ็ดมันคุ้มไหม ถ้าคุ้ม แล้วเราคิดว่าเราโอเคกับเกมนี้เราก็เล่น สมมุติว่า ในอนาคต ผมลบออกนะ สมมุติว่าในอนาคตในอนาคตเกิดซิกแซก เกิดการพักแบบซิกแซกสมมุติ พักลงมาเลยฮะ ฟึบหลุด ถามว่าทำยังไงดีคำตอบคือ cut ฟังดีนะฮะทำยังไงดีคำตอบคือ cut เลยและเราจะไปหาจังหวะเข้าใหม่ในชุดขึ้นย่อย ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เลย ถ้าเกิดเราซื้อมาในเซตเนี้ยแถวนี้นะครับและมันพักแบบซิกแซกเห็นไหมว่ามันจะต้อง cut นึกไหมฮะมันจะต้อง cut พอ cut แล้วเราจะไปหาจังหวะ ที่ขึ้นพักทะลุ เราจะไปหาจังหวะนั้นซึ่งขึ้น พักต่ำลงกว่าเดิมเห็นไหมขึ้นพักไม่ต่ำลงกว่าเดิมแต่ไม่ทะลุนะครับลงขึ้นแล้วก็ลงต่อเห็นปะลงอ่าไม่ไม่ต่ำแต่ไม่ทะลุแล้วก็ทะลุลงมาจังหวะแรกที่เราจะได้คือจังหวะนี้นับยังไงก็ที่เดิม นะฮะนับยังไงก็ที่เดิมเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะได้คำตอบนะว่าคุณจะซื้อต้นเทรนได้ยังไงนะครับถ้าคุณซื้อต้นเทรนแบบบ้านปูซื้อต้นเทรนไม่ทันแล้ว ถ้าเกิดเรามาซื้อตรงเนี้ย จุดแรกที่จะต้องดูคือคุ้มไหม นะ ต้องตอบตัวเองให้ได้นะคุ้มไหม สองถ้าคุ้ม แล้วมันหลุดโลทำยังไงก็คัด และเราจะซื้อคืนยังไงเมื่อมันมีขึ้นพักขึ้น ยกตัวอย่างตัวอื่นดูก็ได้อ่ะ B กิมสมมุตินะ อย่างนี้จังหวะเดียวกัน ลบออกก่อน ตรงนี้ทั้งหมดทั้งหมดตรงนี้แน่นอน มันไม่มีการกลับตัวถูกปะแต่พอมาถึงจังหวะนี้ พักแล้วก็ขึ้นเห็นไหมฮะถ้าถ้าไม่ทันจังหวะนี้อะแค่ไปมองไม่เห็นขึ้นพักมันก็มีจังหวะขึ้นอยู่ดี เห็นปะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เอาจริงๆอาจจะไม่ทันต้นเทรนอาจจะไปทันกลางเทรนแต่อย่าไปปลายเทรนนะ <laughs> แต่อย่าไปปลายเทรนนะอันนี้ขอร้องนะครับอ่ะ ไม่ทันต้นเทรนไม่เป็นไรมากลางเทรนก็ได้ ดูว่าคุ้มหรือเปล่า ถ้าคุ้มเรามาดูต่อนะครับ วางวางแผนให้เรียบร้อย ถ้าไม่หลุดแนวรับไม่ขาย ถ้าหลุดแนวรับเดี๋ยวหาจังหวะในการเล่นใหม่ ทริคโคตรง่าย ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเพื่อนๆครับอ้อแล้วก็ตอนนี้ฮะ ในปีหน้าเนี่ยเนื่องจากมันมีโควิดที่เข้ามาอีกใช่ไหมครับ เราไม่สามารถจัดคอร์สสดได้ แต่ทีนี้เรามีคอร์สเสริมที่ทำขึ้นมาเป็นเฉพาะกิจนะครับ ผมใช้ชื่อว่าคอร์สเทรดมาราธอน มันจะเป็นมาราธอนที่แบบว่าคุณจะเรียนแบบมาราธอน และเราจะสอนแบบมาราธอน คือจะสอนดูหน้าเทรดทุกวันที่ตลาดเปิดเลย เนี่ยเปิดมาสอนดูหน้าเทรด มีเทรดช่วงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงเย็นวันละประมาณ สามสิบ นาทีจนถึง หนึ่ง ชั่วโมง คือเรียนทุกวันที่ตลาดเปิดนะครับ ก็ดูดูแล้วก็ดูจังหวะ แล้วก็เราก็จะดูแล้วก็จะวางแผนไปพร้อมกันนะครับ เป็นระบบออนไลน์ทั้งหมดเรียนในกลุ่มปิด Facebook นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero นะครับ คอร์สนี้จะเริ่มวันที่ สิบห้า มกรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทันตั้งแต่วันแรกก็ถ้าอยากเรียนอยากจะปรับ mindset อยากจะปรับวิธีในการเทรดตัวเองจริงๆ ก็แนะนำเริ่มเรียนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย